ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rune Factory สามนั่นเอง ก็จำไม่ได้ว่าถึงไหนนะ เดี๋ยวนะ ขอ ขอทวนความจำก่อน เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากนะคะ เนื่องจากเราเจ็บคอนะคะ โอ้โห ดูผักเราดิ หน้าร้อนนี่หว่า ลืมไปพายุมันมา โอเค เราทำ quest ของใครอยู่หรือเปล่า เลเวนอุ้ย ไม่ได้ยกเลิกนะ ไม่ไม่โอเค ไปหาเลเวนกันก่อนแล้วกันนะคะจำไม่ได้เหมือนกันว่า part ที่แล้วเนี่ย เราถึงไหนนะ เพราะว่า เราหยุดอัดเป็นนานมาก เนื่องจากเราเจ็บคอนะคะ เจ็บคอแบบมีเสลดเสมหะ ไปที่อะไรอะ Well entrance ทำไมน้องทำหน้าแบบนั้น Well คือตรงไหนวะ ตายหาละ ขอไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้หรือเปล่า หรือไม่ใช่วะ โซ อ่านี่ไง ตรงนี้ หุยน้อน น้องเป็นไร น้องหนาวหรือเปล่า โอ้มันไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดีขึ้น อืม ตอนนี้เธอสามารถเดินได้แล้วนะ หุย อีกแล้ว เอ๊ะ หุย เลเวน มันมันคือนกตัวที่มาช่วยเรารอบที่แล้วนี่นะ ไม่เป็นไร ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ MinaMi เธอ เดี๋ยว นั่นเธอจริงๆเหรอเลเวน วินอนอย่า โอ้ แกก็ไปทักเขาว่า เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้หรือเปล่า ต้องตามไปใช่ปะ เธออยู่นี่ อืม มันน่ากลัวไม่ใช่เหรอ มันไม่เป็นไร ฉันสงสัยว่า ฉัน I wonder why I could tell you บอกอะไรอ่ะ คือเหมือนกับเลเวนไม่กล้าบอกนะคะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลัวหรือเปล่า ฉันไม่อยากให้เธอเกลียดฉัน อ๋อไม่เป็นไร ฉันขอโทษ ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน แปลงร่างเลย นั่นแหละ เก่งมาก
Hmm.
<laughs> หมายความว่าไง ฉันก็เหมือนเธอ อืม มันเป็นความผิดของเราทั้งคู่เงี้ยเหรอ เธอเหมือนฉันเหรอ อีกละ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว
Don't ignore me.
เธอก็จะทิ้งฉันไปอีกแล้วเหรอ ประมาณนั้นปะ ไม่ เลเวน
Hmm.
ฮะ อะไรอ่ะ Beyond เหมือนกับเราก็แค่กลับบ้านอะไรอย่างงี้ไหม เหมือนน้องจะกลับบ้าน เลเวนปล่อยเขาไปเถอะ แต่ว่า มันเกิดอะกลับบ้านเกิด โอเค น้องไปแล้ว แต่ขอบโอ้ย น้อง thank you ด้วย เขาไปแล้ว อืม เฮ้เลเวน อืม โชว์ให้ฉันดูอีกทีได้ไหม ไอ้ร่างนั่นเหรอ I want to get a good look at แต่น้องสวยมากเลยนะ เหมือนเป็นแบบนกฟินิกซ์อะไรแบบนั้นอะ สวยมากเลย สีสวย
Thanks.
น่ะเห็นปะ แต่ร่างร่างคนน้องก็สวยน้องเขินว้าย
Idiot.
<laughs> เจ้าบ้า ไอ้โง่ เจ้าโง่ นี่ถือว่าเป็นการสารภาพรักแล้วหรือเปล่า บาย โอเค บาย อ่านี่ให้เธอ ขอบคุณ ฉันไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว โอเค
Thanks.
ขอบคุณอีกครั้งนะ <laughs> น้องหน้าแดงน่ารักจังเลย <coughs> คิดไม่ผิดที่เลือกจีบคนนี้ ฮาร์ด อะไรเนี่ย โอ้ มันลดเยอะมากเลย เดวินขอโทษนะ แต่ไม่ได้ใส่ เราทำ quest ของใครได้อีกมั่ง Food quest อ๋อม อ่ะของไกอัสก็ได้ ก็เราเราเรายังไม่ได้ไปตีบอสตัวนั้นนะคะ เพราะว่า <laughs> ว่ายากชิบหายเลย
Good morning.
เคยลองไปตีแล้วก็ตายห่าเหมือนเดิม อืม rest card โอเค rest card rest card เหมือนจะมี โอเค ง่ายจัง ขอบคุณครับ Quest complete เรียบร้อย แล้วก็จะได้ค่ามิตรภาพเพิ่มนะคะ เอาไปให้น้องคนนั้นดีกว่าฮะ เดี๋ยวนะ น้องของ น้องของใครนะ คาร่า ชาร่า นางชอบนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตีบอส อืม เก็บตังก่อนนะ เก็บเงินเก็บเวลนะคะ สิ่งที่เราจะไปตีก็คือบอสและคุณตอนแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยผิดทาง ยายายา ยายา อยู่ปะวะอ่ะอยู่อยู่ มันก็จะ drop บ้างไม่ drop บ้างนะไอ้นั่นอะไอ้แรคคูนลีฟอะโอ้โหตีแค่นี้เดี๋ยวนะเปลี่ยนอาวุธเลย ลืมไปเลย เอาค้อนก็ได้ ไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้โห ก็คือแบบมันเป็นธาตุลมอะไรงี้มั้งแล้วดาบเรามันเป็นธาตุลมมั้งนะอันนี้อันนี้คือคิดเอาเอง โมเมเอาเองเราใช้อย่างอื่นก็ได้มั้ง ลองใช้ขวานดู โอ้ยมามานี่ มานี่มานี่มานี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นอน ตีมันตัวไหนวะตัวนี้คิดว่านั่นไง ตายได้ยังอะตายได้แล้วมั้งโอ้ย ดูเลือดกูดีขนาดกูตีบอสแรคคูนเฉยๆนะ แต่นี่มันยากเพราะว่าเพราะว่าเราเราดาบมันไม่ใช่ คือเมื่อไหร่มึงจะตายเอาตายละโอเค เมื่อกี้เห็นอะไรเก็บได้แบบแบบนี่ไง drop ไหมอะอ่ะ drop โอเคเอาไปขายได้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ไหนวะ ก็ถือไปขาย <coughs> บอสไออะไรนะไอ กระโหลกเอ้ยกระดูกบอสกระดูกตรงนั้นเราก็ไปตีมาบ้างนะคะ ก็ถือว่าโอเค ไปตีเก็บเวลเก็บเวลอะไร ดาบกูอยู่ไหนวะ อันนี้เวลยี่สิบสี่นะคะไอ้บอสแนะนำนู่นก็คือเวลยี่สิบเจ็ดนู่นอีกนาน ตอนนี้เลเวนก็คือสิบหัวใจแล้วนั่นเอง คนอื่นเราก็ยังไม่ได้ <laughs> เอ็นดูน้องคนนี้มากเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ เราจำได้ว่ามันมีกระดานอะไรนะบอร์ด quest ของ ของอันนู้นด้วย ลองไปดูกัน มีไหมนะ เหมือนจะเคยมีนะเหมือนจะมี ไม่มีเหรอ อ่ะแย่จัง
Yes, yes. Hello.
คืออะไรวะ นึกว่าจะมีบอร์ด quest ของที่นี่ แต่เดี๋ยวมันก็มีนะคะถ้าเราทำไปต่อไปเรื่อยๆจะมีไหมนะ อุ้ยเฮียลืมไปเลยเข้ามาแบบไม่มีเลือด แปลงร่างจากวัน อุ้ยเจ็บ โอ้โห นี่เนี่ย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  ตายแน่ กูเนี่ย ตายแน่ โอ้ย มันแรงจังวะ เดี๋ยวกูคิดไปเอง เรามีเห็ดนะ เรามีเห็ด เราจะกินเห็ดได้ ขอเวลากินเห็ดก่อนได้ไหมครับ เห็ดกูอยู่ไหนวะ โอ้ เยอะมาก <coughs> จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ยอยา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 อย่าพุ่งชนเขา วิ่ง มันเจ็บมากถ้าโดนอันเนี้ย อยาอยาอยามันแรง มันแรง ไอ้ท่ากับจระเข้ฟาดหางเนี่ย มันแรง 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 นี่แน่ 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 นี่ ก็ ก็ ก็มันก็ง่ายกว่ารอบแรกๆที่เรา เราตี เพราะว่าเวลเราก็สูงขึ้น อันนี้ก็ขายได้นะ ขาย ขายหมดเลย สวัสดีครับ ขายก่อน เราไม่แน่ใจว่ามันต้องไปทำ quest อะไรไหม แต่ว่าพอมันทำ quest จริงๆแล้วก็ เอาไป craft ของอะไรก็ไปตีไม้ได้นะคะ fish fossil โอเค อุ้ยจริงๆ เราลองไปตีไปเพิ่มเวลดูก็ได้นะตรงนั้นอะไปตีเพิ่มเวลไอ้มอน มอนตัวเล็ก อุ้ยนี่ใครอะ มาเรียนเหรอ น่ารักจัง เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่ชอบเธอ อุ้ยไม่ต้อง ไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่ ขออภัยเมนน้องด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยถูกชะตากับน้องเท่าไหร่เลย จริงๆเราอยากลองเหมือนกันนะ ลองเลี้ยงสัตว์อะเราจำไม่ได้ว่ามันเลี้ยงยังไงอะ เราตีไอ้นี่ไม่เข้าเพราะมันเป็นธาตุลมแน่เลย แต่ตัวอื่นตีร้อยกว่าร้อยกว่าหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอะ เก็บก่อน เก็บ กระดอง โอ้ยกดผิด เราไปที่อื่นไหม อ้าวมันไปอีกทางหนึ่งตรงไหนวะ ทางนี้เหรอ อีกทางหนึ่งเหรอ ทางนี้เหรอ ขอโทษ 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 อุ้ยปลาพ่นน้ำ เรามีแปรง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะแปรงแปรงขนแปรงเลี้ยงสัตว์แปรงแปรงขัดสัตว์แปรง โอ๊ยแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคเมื่อกี้เอามีคนโทรมานะคะ โอเคไปต่ออุ้ยตกใจ เราอยากเห็นเมื่อกี้มันจะมีน้องไก่น้องวัวอะไรพวกนี้เราสามารถเอาผลผลิตของน้องๆมา มาอันนี้ได้นะ นี่ตัวที่อะไรวะ อะไรอะ ผึ้งไม่ใช่ผึ้ง อ่านชื่อก็อ่านไม่ได้เดี๋ยวนะ ฮอนฮอนเนส คืออะไรวะ ดูดิดูเราตีเข้าตั้งร้อยกว่า วิ อะไรอะ <coughs> Water Crystal มันคืออะไรวะไอ้ฟิวเมื่อกี้ไอ้นี่เหรอมันเป็น skill ไอ้นกนี่เหรอ เราอยากได้นั่นมากกว่าไก่อะ ไก่เกิดไหมไม่เกิดเกิดแต่วัว อืมเราลองเอาแปรงขัดวัวดูไหมมีแปรงนี่ไงแล้วมันเนี้ยมันมีบัตรนะคะแล้วพอเราแปรงเข้าไปอ่ะ มันก็มันก็อุ้ย น้อง เราไม่รู้ว่าต้องให้อะไรน้องอ่ะหมายถึงว่า เราลองเอาเฮิร์บนี่ให้ เอานี่ให้ ขัด ขัด ให้ เอาให้ เอาให้ แล้วทำยังไงต่อมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเห็นปะ มาให้ของได้เราจำได้ว่าต้องต้องให้ของแต่ไม่จำไม่ได้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเอามาเลี้ยงได้ ดูดิเนี่ยเราขาดจนมันไม่มีอะไรขึ้นแล้วอ่ะ น้องมีอะไรให้น้องบ้าง แอปเปิลไหมน้องกินแอปเปิลไหม อืม จะหมดแล้วนะน้อง มันไม่มีอะไรให้อ่ะ อย่าอย่าหมุนดิ โอ้โห ทำยังไงวะไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวนะมันมีคำอธิบายบอกไหมอ่ะ ไม่มีไม่มีศาสตร์หาอะไรเลย อ่าชื่อห้องชื่อเทอร์นิป มันมีบอกไหมว่าเอาเอาสัตว์มาเลี้ยงยังไง ไม่มีก็นอนก็ได้ โหเห็นเงินไหมหมื่นกว่า ตื้อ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  อู้ อืม เก็บได้ เก็บได้ นี้เก็บได้ อุ้ยน่ารักจัง เราจะพยายามไม่ปลูกอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าปลูกไปมันก็เละอยู่ดี มันเป็นช่วงฤดูร้อนอ่ะ มันมีพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ นี่ เรา เราบอกหรือยังว่าว่าเราอัปเกรด ไม่ใช่อัปเกรด เราไปซื้อมาใหม่ ซื้อเครื่องมือที่ดีกว่าเดิมนะคะ ทุ่นแรงทุ่นระยะเวลาได้เยอะเลย เดี๋ยวไปดู quest ก่อนนะคะ อืม ทำของใครดี ทำของเพียก็ได้ <laughs> ไม่รู้จะทำของใคร ไม่เพียเอาพอดีเลย เดี๋ยวเอาของไว้ไปให้เลเวนก่อนนะคะ อุ้ยมันไม่ไป อืม แดด แดด perfect อืม ชอบสร้อยคอใช่ไหม มันคือสร้อยคอปะ ไม่แน่ใจว่าแปลถูกไหมอะ พูดเลยไม่รู้ คุณแล้ว เดี๋ยว น้อง Good morning อืม จำได้ไหม ไปที่ไหนสักที่หนึ่งเหรอ ใช่ แล้วจะไปที่ไหน ไปที่ อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะตรง อุ้ยน้องใช้อาวุธเป็นปลาเหรอ น่ารักจัง เอาปลาไปฟาดหน้ามันนะ เพีย น่าจะทางนี้นะคะ ทางที่น้องต้องการจะไป น่าจะเป็นดันใหม่ที่เราไอ้นี่นะ ใช่ป่าวะ อ่า ใช่ น้องจะไปที่ไหนวะ ที่นี่เหรอ ไม่ใช่อะ น้องต้องการจะไปที่ไหนนะ คา คาเวนพอล อุ้ย โอ้โห มันก็ไม่คิดว่าจะกลับมาตรงนี้ คิดว่าจะกลับไปหน้าถ้ำปะโถ เดินไกลหน่อย เดินไกลหน่อย ขอโทษ ขอโทษ คลิปนี้ทั้งคลิปนี่คือไม่มีสาระเลยนะ มีแต่ทำ quest กับ อืม เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ อย่านะ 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 อย่าทำน้องนะ ที่ไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเค ที่นี่ก็ตกปลาได้นะเนี่ย ปลาเยอะ มั้ง <laughs> ไม่รู้ว่ามันเยอะแต่ในคัสซีหรือเปล่า ที่นี่สวย เห็นไหม อืม ก็คือเพียเป็นนางเงือก ใช่ไหม ฉัน <laughs> ฉันชอบเธอมาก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 เลย ร้อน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  เอ้า อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวกันอย่ามาสารภาพรักแต่ก็ไม่หวานใจอยู่แล้วนะ เธอเป็น โอ้ my god ฉันเป็นครึ่ง monster เธอกลัวเหรอเพีย <laughs> มันแปลกเหรอ Terrify เดี๋ยว ไม่ได้จะจีบเพียนะ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ความรักเหรอ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันก็แค่ชอบเธอเพีย โอ้ตายแล้ว ไม่นะ แต่เราจะไม่จีบเพีย เราจะไม่จีบเพีย <laughs> โอ้ยน้องหายใจไม่ออก เพีย <laughs> โอ้ยไม่นะ ไม่น่าทำ quest เพียเลย ก็ไม่คิดว่าแบบหัวใจมันจะถึงอ่ะ แบบเลเวนนี่คือเหตุการณ์ก็คือสิบหัวใจ แต่ไม่แน่ใจว่าเพียเนี่ยกี่หัวใจแล้วนะคะ <laughs> เหมือนจะตีมอน ทำไมให้บวกกับชิโนะเหรอ เพลงโคตรติดจะตีมอนเลย โอเค จริงๆชิโนะน่าจะเก็บ อุ้ย เก็บเพียมาเลี้ยงนะคะ คิดว่านะ ดาบแรงปะโอ้ ทำไมเป็นดาบ โอ้โห คุณจะฟันทันเขาไหมเนี่ย อ่ะ ใส่ไปก่อน ขอดูก่อนว่าเพียกี่หัวใจวะ เพียสิบหรอ เพียแปดเอง โอ้ my god เลเวนตั้งสิบ กว่าฉันจะทำ quest นางได้ กว่าฉันจะปรากฏตัวให้รู้ รีบเบล ingredients ไม่น่าจะมีให้ I'm not hungry อ่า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  I'm not hungry อยู่ไหนวะ Morning น้องอยู่ไหนวะ หรือน้องอยู่ที่ร้านวะ สวัสดีครับ อ่า น้องอยู่นี่
Morning.
ฉันไม่อยากจะกิน อยากจะกินอะไรน้อง พอแล้วโซเฟีย น้องจะกินอะไร อืม อย่าหยุดพูด อืม กับด้านโง่ๆแบบนั้น ขอโทษนะที่ น้องสาวเหรอ sister What the fuck กินอะไรอ่ะ น้องอยากกินอะไร What the Want something cook ใช่ something cook เรามีไอ้นี่นะ น้องจะเอาไหม โอเค อู้ ทำ quest ให้คนรวยอะเนาะ เงินเพิ่มเยอะชิบหายเลยทำ quest ให้คนรวย อืม เราจะลองไปตีดูสักครั้งหนึ่งไหมไอ้บอสบ้านนั่น อ่ะลอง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 ก่อนอื่นแวะ แวะก่อน แวะซื้อยาหิว Morning มาซื้อยาหิวครับ เอาสักสามอันก็น่าจะเพียงพอมั้งนะ อ่ะพอพอพอโอเค come back soon น้องก็น่ารักนะมาเรียนอะไม่ได้แล้วอย่านอกใจ <laughs> อย่านอกใจเลยเวนไม่ลืมไป ไปไหนครับ เราไม่แน่ใจว่าดาบอันนี้มันจะใช้ได้กับที่นี่ไหม เพราะมันเป็นแบบหนองน้ำอะไรเงี้ย มันเป็นดาบธาตุที่อะไรวะ ดูจากสีไม่น้ำแข็งก็ธาตุน้ำอะไรงี้ไหม ไม่รู้อ่ะ เราเราติดจาก Rune Fact Tide of อะ Tide of Destiny อุ้ยมีองุ่นด้วยว่ะ ตรงนั้นอ่ะ สวัสดีครับ ขอไปหน่อย อุ้ย จึ๊บ <sighs> Ready for rematch ว่ะ เขาขอเตรียมใจก่อน อ่ะ ไป กดตัวละตีวะ ไป เริ่ม นี่แน่ อู้ แรงชิบหายเลย อย่า อย่าตีกูได้ไหม อย่า อย่า โอ้โห แรง โห ไอ้เหี้ย ขี้โกง มึงมันขี้โกง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้โกง ขี้โกง ขี้โกง เดี๋ยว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 ขี้โกง ดูมันตีดิ สตัน ไม่นะ ต้องลุกลุกก่อน ฮิว เออ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงเป็นสายอะไร สายเวทเหรอมึงอ่ะ มึงเป็นสายเวทเหรอ สายเวทเหรอ สายเวท สายเวท ไอ้เหี้ย นี่แน่ นี่แน่ ต้องตีตัวไหนก่อนปะ ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบแบบ ต้องตีตัวใดตัวหนึ่งก่อน อันนี้มันเหมือนแม่งแม่งมึงเป็นสายแท้งเหรอ กูหยุดเลย ขอแดกก่อน อึ๊บ โอเค เก็บ นี่แน่ โอ้ย อย่าตี อย่าตี stun เลย stun ส stun stun ไหมนะ มัน stun น่ะ มึงนี่ก็บังเพื่อนตลอด อุ้ยอุ้ยตายแล้วตัวหนึ่งอุ้ยตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้วตัวหนึ่ง เออเออหลบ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 ขอกิน กิน ยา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 กิน กินยา กินยา ไหน อยู่ไหน เอ็ง เอ็งอยู่ไหน เลิน แกมาเรียนรู้ skill อะไรตอนนี้ฮะ นางพระเอก นางพระเอก ตาย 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 แกขโมย salted ชา ใช่ไหม แกขโมยชาย่างเกลือ salted ชา salted ชา อุ้ยแรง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 ไม่นะไม่นะ แดก โอ้ยไม่งั้นไม่ได้เลย งั้นนี่กูได้สู้ไหมตั้งแต่ต้นนี่ไม่ยอม ตายได้แล้ว ขอร้องละ ตัวดำขนาดนั้นอะ โอ้ย เก็บก่อน เสียดาย โอ้ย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 ไม่เอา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  ไอ้เหี้ย เออ สุดยอด เป็นผลพวงแห่งการอัดคลิป เอาว่ะ เฮ้ย เปิดแล้ว เอาว่า ตายไปไอ้พวกขโมยซอสเดชา เฮ้ยลูกแก้วอีกแล้ว ไป บางทีก็อาจจะได้ความทรงจำเพิ่มเข้ามา ชิบ อ่ะ จะ ฮะ พวกมันจะไปไหน อ่ำห้า monster ที่ อืม ไปไหนแล้ว เจอแล้ว หยุดนะ เหมือนกับ ใช่ ฉันจำได้แล้ว นางเป็น แรคคูนจาก ไพเวล่าฟอเรสต์เหรอ โดนหนีมา เอ้ย หนีมา นี่ไง จะต้องเอาความทรงจำของฉันคืน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ โอ้ย ปวดนิ้วมากเลย ไม่คิดว่าจะฆ่าได้เนี่ย สุดยอดเลยดาบ ได้จากใครวะ เออ นั่นแหละ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ